สวัสดีครับผมต้น Valor Tactical คลิปนี้เราอยู่กันในเรื่องของ Pistol Fundamental ในตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สองจะเป็นเรื่องของการ grip หรือการจับปืนพกกึ่งอัตโนมัติทำไมต้องจับปืนพกกึ่งอัตโนมัติให้ดีนะครับอย่างแรกเลยการจับให้ดีเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถยิงได้อย่างแม่นยำยิงซ้ำได้เร็วนะครับแล้วการกลับมายิงซ้ำต่อเนื่องฉับพลันเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นและสมบูรณ์มากขึ้น การจับแบบ master grip แนะนำท่าแรกคือท่าที่เรียกว่า thumb forward นะครับโดยลักษณะมือข้างถนัดเรานะครับจะจับ เข้าที่ปืนเนี่ยไม่ให้มีพื้นที่บริเวณด้ามปืนเนี่ยเหลือให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราเหลือพื้นที่ไว้ที่ด้ามปืนเนี่ยจับลักษณะแบบนี้นะครับปืนมันจะขยับได้เวลาเรายิงนะครับ งั้นพยายามจับให้สูงที่สุดนะครับโดยนิ้วชี้เนี่ยแนบไปกับแนวตัวปืนนะครับ ทีนี้ผมดูข้างด้านไม่ถนัดนะครับจะมีพื้นที่เหลือนะพื้นที่เหลือในข้างไม่ถนัดเราจะทำมือเหมือนครับ shake hand นะครับนิ้วโป้งชี้ออกมาด้านหน้าครับแนบไปบริเวณโครงล่างของปืนนะครับโดยพยายามเหลือให้เหลือพื้นที่บนตัวปืนนะครับให้มือสองข้างประกบกันแล้วให้หน้าสัมผัสของมือเราเนี่ยนะครับ อัดเข้าไปสัมผัสกับตัวปืนทบทั้งหมดนะครับอย่าให้มันเหลือสเปซนะครับเพราะว่าถ้าเราเหลือพื้นที่มากๆในมือข้างไม่ถนัดนะครับปืนจะไปลักษณะนี้ครับมันจะหลวมนะครับมันจะหลวม นิ้วโป้งทั้งสองข้างนะครับตามชื่อครับ thumb forward จะชี้ไปที่ทางแนวเป้าที่เราต้องการจะยิงนะครับทั้งสองข้างชี้ทางแนวเป้า นะครับเพื่อที่สามารถให้เรายิงแบบฉับพลันได้นิ้วโป้งของเรานะครับไปพาเข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการเช็คว่าเราจับถูกต้องยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน คราวนี้เรารู้วิธีการ grip แล้วต่อไปจะเป็นวิธีการตรวจสอบนะครับผมจะแนะนำวิธีการง่ายๆลองตรวจสอบมันได้โดยที่ไม่ต้องยิงกระสุนจริงนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องทำการตรวจสอบอาวุธปืนทุกครั้งก่อนจะเอาอาวุธปืนออกมาใช้งานนะครับโดยให้เราชักปืนขึ้นมาจับปืนให้เป็น master grip เป็นท่า thumb forward ชกปืนออกไปครับ ครับวิธีการแรกนะครับให้เพื่อนเรานะครับหรือใครก็ได้นะครับมา ขยับลำกล้องปืนเรายกขึ้นนะครับถ้าเราจับไม่ไม่ดีไม่สมบูรณ์มันจะขึ้นอย่างนี้ครับถ้าเราจับดีพอมันก็จะมีแรงต้านที่เราสามารถควบคุมกระสุนไว้ได้นะครับกับอีกวิธีการหนึ่งนะครับใช้ให้เพื่อนเรานะครับลองปัดมือข้างไม่ถนัดนะครับทางนี้ ถ้าเราจับไม่ดีพอนะครับมันมีโอกาสที่มันจะหลุดออกนะครับแต่ว่าถ้าเราจับสมบูรณ์นะครับเรายังจับ grip ได้อยู่เหมือนเดิมหรือวิธีหนึ่งนะครับให้สังเกตนะครับสังเกตช่องว่างนะครับระหว่างมือทั้งสองข้างนะครับ ว่ามีช่องว่างหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าเราจับไม่สมบูรณ์ครับมันจะมีสเปซนะครับเป็นช่องว่างเนี่ยเหลือว่างอยู่นะครับซึ่งจะส่งผลให้การยิงปืนเนี่ยการควบคุม recoil ได้ไม่ดีพองั้นอย่าให้มันมีพื้นที่เหลือนะครับกับวิธีการหนึ่งนะครับให้ผู้ช่วยเราเนี่ยครับทำการตรวจสอบด้วยการใช้มือเราเนี่ยขยับนะครับ ดันตัวปืนขึ้นนะครับ แล้วดูว่าปืนกลับมาตำแหน่งเดิมไหมนะครับหรือกดตัวปืนลงนะครับ แล้วดูว่ากลับมาที่เดิมไหมถ้าเราจับได้ดีได้ถูกต้องนะครับตำแหน่งปืนเราจะกลับมาที่เดิมทุกครั้งนะครับคราวนี้เมื่อเราลองจับทั้งสองวิธีการปิดช่องโหว่เสร็จแล้วลองจับเล็งที่เดิมได้เหมือนเดิมแล้วลองตรวจสอบด้วยการให้เพื่อนเราครับดึงซ้ายถอยหลังดูนะครับ เห็นว่า master grip เรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่คือการทดสอบง่ายๆนะครับสามวิธีการเพื่อดูว่าเราจับได้ถูกต้องไหมนะครับเก็บปืนในซองครับ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ติดตามมาได้ subscribe ก็ได้ที่ Valor Tactical นะครับถ้าอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์มาเจอกันครับ